เทคนิค 3 ขั้นตอนในการรักษาสิว ทุกคนมาดูหน้าตอนนี้ได้เลย เห็นไหมยังมีรอยสิวอยู่ เพราะฉะนั้นนะสิวขึ้นเยอะมาก ก่อนที่ทุกคนจะไปดูนะคะว่ามีอะไรบ้างก็อย่าลืมกด Subscribe ไลค์แชร์ให้ด้วยนะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็มาเจอกับช่อง Sherry Story อีกแล้วเนาะ ซึ่งวันนี้เชอรี่ก็จะมาแชร์เทคนิค 3 ขั้นตอนในการรักษาสิวนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง แล้วก็มีผลิตภัณฑ์ไหนบ้าง จะบอกเหตุผลก่อนนะคะ ว่าทำไมวันนี้ถึงอยากจะมาแชร์ เพราะว่าช่วงก่อนนะคะเชอรี่เป็นสิวแบบหนักมาก โดยเฉพาะตรงนี้ค่ะ เห็นไหมทุกคนก็ยังมีความแบบว่าเป็นรอยอยู่เนาะเชอรี่คิดว่ามันอาจจะแพ้หน้ากากนะคะ ก็เลยทำให้เป็นสิวแบบว่าเยอะมาก เพราะว่าปกติอะเชอรี่ไม่ค่อยมีปัญหาเกี่ยวกับผิวหน้าเท่าไหร่นะคะ นอกจากจะผิวแห้งเท่านั้นเราก็เลยแบบเครียดมากใช่ปะก็เลยช่วงนั้นก็เลยหยุดผลิตภัณฑ์ หยุดใช้ครีมทุกอย่าง แม้กระทั่งพวกรองพื้นนะคะ แทบจะไม่ค่อยแต่งหน้าเท่าไหร่นะคะ เวลาจะออกไปข้างนอกก็พยายามแค่ ใช้คอนซีลเลอร์กลบเอา เพราะว่าเราก็เลยไม่อยากเอาอะไรให้มันแบบเข้าหน้า ไม่อยากให้มันเป็นสิวเพิ่มนะคะ ลี่ก็เลยไป search หา Google นะคะ ว่ามันจะมีผลิตภัณฑ์อะไรบ้าง ช่วยลดสิวแล้วก็ไม่ทำให้สิวเกิดขึ้นใหม่นะคะ เฮ้ยทุกคนเชอรี่ก็ไปเจอผลิตภัณฑ์หนึ่งซึ่งมีคนรีวิวไว้เยอะมาก ไม่ว่าจะเป็น Google หรือว่า Shopee นะคะ Shopee นี่มีคนแบบว่าสั่งซื้อเยอะมาก เราก็เลยไม่รอช้าค่ะ ก็เลยไปกดสั่งซื้อมาจาก Shopee นะคะ เอามาลองใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ที่เชอรี่ใช้จะบอกก่อนเลยนะคะว่า no sponsor เชอรี่ไปดูแบบพวกรีวิวมาก่อน แล้วเชอรี่ก็เลยสั่งซื้อมาลองใช้เองนะคะ ผลิตภัณฑ์ตัวที่เชอรี่บอกก็คือตัวนี้ค่ะ จริงๆแล้วอ่ะมันมีกล่องนะทุกคนแต่ว่าคือพี่ทำความสะอาดเอาไปทิ้งหมดแล้วก็เลยเหลือแค่นี้ค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นเซต 7 วันของ Eucerin ทุกคนลองไป search หาดูได้นะ มันก็คือ Eucerin Pro Acne Solution นะทุกคน เซตนี้มันจะเป็นขนาดทดลอง 7 วัน เขาเคลมว่าถ้าเกิดเราใช้7วันไปแล้วเงี้ยสิวจะลดลง แล้วก็สิวไม่เกิดขึ้นใหม่ แล้วก็เชอรี่ก็ได้ลองใช้มาแบบสักพักหนึ่งแล้วเนาะ เฮ้ยสิวมันลดลงจริงๆ ก็มีความรู้สึกว่าสิวมันไม่เกิดขึ้นใหม่ ก็เลยคิดว่าวันนี้จะมาบอกต่อทุกคนนะคะ เดี๋ยวเชอรี่ไปบอกสรรพคุณของน้องเขาก่อนนะคะ ว่าแต่ละตัวเขาช่วยในเรื่องอะไรบ้างเนาะ มาเริ่มจากตัวแรกก่อนนะคะ Acne and Makeup Cleansing Water นะคะ ตัวนี้ก็คือเป็นผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดหน้า เขาบอกว่าตัวนี้ก็จะช่วยพวกแบบลดสิวอุดตันแล้วก็ลดรอยสิวนะคะ ตัวนี้ก็คือ cleansing ถ้าเกิดเราแต่งหน้าแบบจัดๆหรือว่าเยอะๆ ตัวนี้ช่วยได้ หลังจากที่เราได้ลองใช้มาเชอรี่มีความรู้สึกว่าเช็ดเสร็จแล้วอ่ะมันก็ทำความสะอาดหน้าได้ดี มีความรู้สึกว่าใช้คล้ายๆไอตัวนั้นอะ ไอที่มันเป็นขวดสีชมพูอะไบโอปะจะไม่ได้มันมีความรู้สึกคล้ายๆกันนะทุกคนเชอรี่ก็เลยแบบชอบนะแล้วมันทำความสะอาดได้ดีมากแล้วเขาก็บอกว่าเวลาเราแต่งหน้าอย่างเงี้ยเราใช้เครื่องสำอางอะไรที่มันแบบว่ากันน้ำตัวเนี้ยก็ช่วยได้นะคะทุกคนตัวต่อไปในเซตนี้ก็คืออันนี้ก็จะเป็น cleansing gel นะคะตัวนี้ก็คือช่วยในเรื่องทำความสะอาดแล้วก็สลายความมันอุดตันล้ำลึกนะปรับสมดุลผิวไม่ให้แห้งตึงซึ่งเขาก็เคลมไปแล้วเนาะว่าเวลาล้างหน้าเสร็จจะทำให้ผิวไม่แห้งตึงเป็นเรื่องจริงนะคะตอนที่เชอรี่ล้างหน้าเสร็จแล้วปกติโฟมทั่วไปที่เคยใช้นะแต่ไม่บอกยี่ห้อกันแล้วกันเนาะว่าใช้อะไรพอใช้เสร็จแล้วมันจะมีความแบบว่า แห้งๆอ่ะเราหน้าแห้งอยู่แล้วถ้าเราใช้ตัวนั้นอ่ะก็จะมีความรู้สึกว่ามันแห้งไปอีกอ่ะทุกคนแต่ว่าตัวเนี้ยใช้แล้วมันมีความรู้สึกแบบว่าเฮ้ยมันยังไม่มีความแห้งนะแล้วตอนนี้เขาก็จะช่วยลดความมันบนใบหน้าได้อย่างดีเลยนะคะอันนี้ก็จะเป็นอันสุดท้ายแล้วนะคะคือตัวนี้นะคะก็จะเป็นครีมบำรุงสำหรับคนที่เป็นสิวจะบอกว่าเชอรี่ก็ชอบตัวนี้มากๆเลยนะแต่ข้อเสียของมันก็คือมันให้นิดเดียวมากทุกคนเราคิดดูถ้าหน้าเราใหญ่ๆแบบนี้เราใช้กี่วันมันถึงจะหมดเงี้ยเราก็ไม่อยากซื้ออันใหญ่ใช่ปะเราก็อยากให้ทดลองให้มันครบ7วันแต่ว่ามันได้นิดเดียวมากเชอรี่ก็เลยใช้แบบว่านิดเดียวมากทุกคนก็เลยมีความรู้สึกว่าฉันทาไม่ทั่วหน้าอะไรเงี้ยอยากให้เขาแบบว่าปรับหลอดเข้าแบบว่าประมาณเท่านี้ก็โอเคนะอันนี้ได้เยอะมากแล้วอันเนี้ยคือแบบว่าได้เยอะมากจริงๆอ่ะทุกคนใช้แบบว่า 1-2 เดือนได้เลยนะทุกคนคือมันแบบไม่ balance กันเลยอ่ะมันน่าจะเท่ากันหมดเลยเนาะเราจะได้แบบอุ่นใจอะไรอย่างเงี้ยเวลาทาไปแล้วเชอรี่มีความรู้สึกว่ามันแสบนิดนึงแต่เชอรี่ก็คิดว่าตัวเนี้ยมันจะช่วยฆ่าพวกเชื้อสิวได้อย่างดีนะคะคิดเองหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจคิดว่าเฮ้ยถ้าเกิดมันแสบมันก็คืออาจจะฆ่าเชื้อโรคหรือว่าฆ่าพวกสิวอะไรอย่างเงี้ยเนาะหลอดนี้เนื้อครีมของเขานะคะจะมีลักษณะคล้ายๆแบบว่าสีเหลืองนะคะคล้ายๆยานะคะทุกคนโอเคก็จบไปแล้วนะกับเทคนิค 3 ขั้นตอนในการลดสิวขั้นตอนที่1นะคะก็ต้อง cleansing ก่อนนะทุกคนแล้วขั้นตอนที่2ก็ต้องใช้โฟมล้างหน้านะแล้วขั้นตอนที่3ก็คือใช้ครีมบำรุงนะคะใช้เซตนี้ครบ7วันแล้วเชอรี่ยอมรับเลยนะว่าเอ้ยสิวมันลดลงจริงๆแล้วก็สิวไม่ขึ้นใหม่ด้วยอันนี้ไม่ได้อวยนะและอีกอย่างเชอรี่ก็ไม่ได้สปอนเซอร์นะคะแต่ว่าเชอรี่ไปดูรีวิวคนรีวิวเยอะแล้วก็ซื้อมาลองใช้เองนะคะแล้วก็มันเห็นผลจริงทุกคนมาดูหน้าตอนนี้ได้เลยเห็นไหมยังมีรอยสิวอยู่เพราะฉะนั้นนะสิวขึ้นเยอะมากส่วนเรื่องรอยสิวเชอรี่คิดว่า3ตัวนี้มันไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะเพราะว่ารอยสิวของเชอรี่ก็ไม่ได้จางลงเลยค่ะโอเคค่ะใครได้ดูคลิปนี้แล้วสนใจอยากจะไปลองใช้ดูทุกคนก็ลอง search หา Google ดูแล้วก็ดูรีวิวเยอะนะคะก่อนที่จะสั่งซื้อใช้แต่ว่าถ้าเกิดใครสนใจอยากจะซื้อใช้แล้วก็แนะนำให้ใช้ขนาดทดลองก่อนเนาะเราอาจจะบางคนมันอาจจะใช้แล้วไม่ถูกก็ได้แต่บางคนน่ะมันอาจจะใช้แล้วก็ถูกก็ได้นะคะสำหรับวันนี้เชอรี่คิดว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์กับทุกคนนะคะบ๊ายบายค่ะ